สวัสดีสวัสดีวัยรุ่นออสเตรเลียทุกคน วันนี้บีบองจะมาแชร์วิธีการฝากเงินที่ตู้ ATM ของธนาคาร Commonwealth Bank นะคะทุกคน
ทุกคนเห็นวัวสองตัวที่อยู่ด้านหลังบีบองไหมคะนั่นค่ะ ไอ้ขาวกับไอ้แดงค่ะพ่อแม่บีบองขายค่ะ
ขายเพื่อเอามาส่งควายเรียนอีกทีค่ะทุกคน นำเงินสดเข้าธนาคารกันเลยค่ะทุกคนสอดไม่เข้า โอ้ยผิดด้าน โอ้ยถูกแล้ว ขั้นตอนแรกเลยนะคะ กดรหัส password นะคะ รหัสผ่านนะคะ หลังจากนั้นกด enter ปุ่มเขียวค่ะ ขั้นตอนที่ 2 กดคำว่า deposit นะคะ ถัดมากดคำว่า notes ค่ะ แล้วกด continue ดำเนินการต่อเลยนะคะทุกคนค่ะ พอมันถึงหน้านี้นะคะ กดคำว่า saving ซึ่งเป็นการออมนะคะมาถึงขั้นตอนนี้นะคะนำเงินสดใส่เข้าไปในตู้ ATM เลยนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นกดคำว่า continue ดำเนินการต่อนะคะ แล้วก็รอเครื่องนับเงินนะคะ หลังจากนั้นก็มาเช็คยอดเงินนะคะ ว่าถูกต้องหรือเปล่าถ้าถูกต้องก็กด continue ดำเนินการต่อเลยนะคะ เราจะเอาใบเสร็จหรือเปล่า ถ้าจะเอาใบเสร็จให้กดคำว่า print receipt นะคะ แล้วกด continue เลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นตู้ก็จะออกสลิปใบเสร็จให้เราแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดคำว่า return card นะคะ เย่เย่เย่ฝากเงินเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่นะคะ see you รักเธอทุกคนค่ะ บ๊ายบาย